อัลฮัมดุลิลลาห์บินิมะติฮิติติมุสศอลิฮัตขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมมูฮัมหมัดซุฟยานนะครับเบนอับดุลเราะห์มานวันนี้เป็นรายการพิเศษมากๆนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอต้อนรับอาจารย์อัดนานอัลฟาริตีนะครับเราจะมาชวนคุยเรื่องการลงทุนในรูปแบบของอิสลามการลงทุนในรูปแบบของอิสลามล่ะเขาสอนยังไงเขาถามยังไง
ก็ในลงทุนในอิสลามมีสองแบบเท่านั้นนะครับหนึ่งก็คือมุชารอกะห์นะครับก็คือลงหุ้นนั่นแหละคนลงหุ้นเท่ากันหมดแล้วก็เปิดธุรกิจอันหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่ก็แบ่งเท่าเท่ากันเพราะลงเท่ากันหมดใครลงมากกว่ากันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ง่ายขาดทุนก็รับผิดชอบร่วมกันตามเปอร์เซ็นต์หุ้นที่ลงไปอันนี้ง่ายนะครับเหมือนกับเราซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละครับผมประเภทที่สองก็คือมุดอรบะห์มุดอรบะห์นี่ก็จะมีรบบุญมาคือเจ้าของเงินเราเอาเงินไปฝากเรามีเงินเราไปฝากกับสหกรณ์เปิดบัญชีมุดอรบะห์นี้สหกรณ์เอาเงินเราไปลงทุนต่อพอได้กำไรเท่าไหร่เขาก็มาแบ่งตามสัญญาตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ก่อนเพราะว่าเวลาเราไปสหกรณ์เนี่ยเราจะดูแพ็กเกจนะครับจากกระดาษนะครับโบชัวใช่ไหมว่าถ้าฝากหนึ่งปีคุณจะได้สามสิบเจ็ดสิบนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝาก
ครับ อืม อืม
ห้าปีคุณจะได้หกสิบสี่สิบนะเราก็เลือกเอานะครับนั่นคือแบบมุดอรบะห์แบบมุดอรบะห์เนี่ยเวลาเขาแบ่งกำไรกับเราเนี่ยถ้าได้กำไรเท่าไหร่เขาก็มาแบ่งตามที่เราตกลงกันทีนี้ถ้าขาดทุนนะครับเจ้าของเงินทุนต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้คือแบบแบบแบบมุดอรบะห์เนาะทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับเอ่ออัลลอฮ์สร้างมานะครับบนความเอ่อรีบร้อนอยากจะได้เลยทันทีนะครับอยากจะเห็นผลเร็วๆนะครับอยากจะเอ่อได้รับผลตอบแทนแบบแบบแบบรับประกันการันตีนะครับในอิสลามเรามีนะครับผมจะบอกเออมีด้วยเหรออาจารย์เมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าลงทุนแบบรับประกันคือรีบาไม่ใช่เหรอใช่ครับในดุนยาเนี่ยถ้าลงทุนแบบรับประกันผลกำไรคือริบา
อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ
แต่การลงทุนที่อัลลอฮ์รับประกันก็คือการลงทุนในวันกิยามะฮ์
มาชาอัลลอฮ์
เช่นเราเราให้อินฟากนะครับเราซอดากอฮ์เราให้นัฟกอฮ์กับภรรยาของเรานะครับเราวะกัฟกับที่ดินนะครับโดยเฉพาะวะกัฟเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซะกาตเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับอัลลอฮ์เนี่ยการันตีการันตีเลยว่าจะได้ผลบุญอย่างแน่นอนการลงทุนกับกิยามะฮ์เนี่ย
ยอ อืม
คือการที่เราลงทุนกับสิ่งที่เราจับต้องได้ก็คือเงินแล้วก็ผลบุญมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับไปยัง
ครับ อืมใช่
แล้วก็ไม่เห็นใช่ไหมไปยัง
ครับ
แต่พอวันกิยามะห์เนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วก็จับต้องได้และก็ในโลกนี้ที่เราที่เราโลภมากทั้งหลายเนี่ยคนที่บอกฉันได้นะฉันได้ไปจริงๆต่างประเทศฉันได้รถเบนซ์จริงๆฉันได้นู้นจริงๆฉันได้ผลตอบแทนจริงๆสิ่งที่จับต้องได้พอวันกิยามะห์หรือว่าเราเสียชีวิตกิยามะห์เล็กของเราเนี่ยสิ่งนั้นกลายเป็นสิ่งจับต้องไม่ได้แล้วก็เราก็ไม่มีอะไรเลยเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรกับอาคิเราะห์ของเราเลย
อืม เหรอ อืม
เงินเนี่ยเป็นแค่กระดาษกระดาษมันไม่มีค่าในตัวของมันครับต้นทุนต่อแผ่นเนี่ยใบเทาใบม่วงใบแดงเนี่ยประมาณยี่สิบห้าสตางค์ถึงห้าสิบสตางค์แค่นั้นเอง
อืม อัลลอฮ์
มันมันมีแค่ลายเซ็นที่เขารับรองว่าเอ้ยหนึ่งแผ่นเนี้ยมีมูลค่าหนึ่งพันบาทนะแต่เราอะอยากจะได้กระดาษแผ่นนี้เออทั้งสมัยก่อนถ้ามันไม่มีเงินที่เป็นกระดาษแบบนี้เราเขาเราใช้อะไรซื้อไปยัง
เป็นคน เออ อัลลอฮ์ เราแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าไหม แลกเปลี่ยนด้วยของไหม
ใช่เราแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าสินค้านั้นมันมีมูลค่าในตัวของมันเงินมันไม่มีแต่เราด้านไปอยากได้เงินทำให้เราเนี่ยสูญเสียเนียดของเราสูญเสียการโฟกัสของเราไปที่กระดาษนะครับในในดุนยานี้แต่แต่นะแต่เราสามารถเปลี่ยนกระดาษเงินสมมุติเนี่ยเงินจริงนั่นแหละแต่ว่าเรื่องเงินที่มนุษย์สมมุติขึ้นมาเป็นเงินมีค่านั่นแหละเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีมูลค่าได้ด้วยการวะกัฟด้วยการซอดาเกาะห์
อืม อืม ครับ อืม มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์
ก็วะกัฟเนี่ยถ้าเราวะกัฟหนึ่งครั้งได้เจ็ดร้อยเท่าถ้าสิ่งที่เราวะกัฟเช่นที่ดินนั้นน่ะถูกใช้ไปเรื่อยๆก็จะได้ต่อคูณเจ็ดร้อย
ครับ อืม
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีคนใช้ที่ดินนั้นหรือถึงวันเกียรติมีมหาศาลอ่าคือคือเราเราเราคำนวณไม่ถูกละทีนี้มันเยอะมากๆแต่ถามว่าเรามองเห็นไหมมองไม่เห็นครับแต่คุณจะได้เห็นแต่ก็แตะต้องมันได้แน่นอนหลังจากที่คุณเสียชีวิตครับขอแค่นี้ครับผม
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ อัลลอฮุอักบัร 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 สวยงามมากครับ Kalau kita nak ลงทุนgapo tu, ra fikir molek, ra fikir molek ลงทุนdengan duit hak kita duk ada, dengan kertas hak kita duk ada tu, nak wi tambah hari tu boleh buat lah dunia ni. Eh, tapi hak paling paling boleh kamrai sekali wakaf, sedekah, infak, banyak sekali hak kita nak boleh lah. Tapi kita tak nampak lah apa aja nak ni. Bila kita duduk dalam dunia ni kita tak nampak hak kita duk wi tu apa. Tapi kita nampak bila kita mati. Allahu Akbar. Hak tu kita nak sekali tu, hak tu kita nak sekali lah. เงินที่มีอยู่นะครับถ้าจะไปลงทุนเรื่องการเงินนะครับคิดให้ดีอีกทีนะครับมาลงทุนกับวากัฟมาลงทุนซะดะกอฮ์นะครับมาลงทุนอินฟาร์นะครับกับวากัฟมะฮิตุสลามนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์